เขาบอกว่าที่รักน้ำเนี่ยจะเป็นวิวดีที่สุดในบรรดาแพมาลดีฟเนี่ยของเมืองกาญเลย แล้วก็เป็นรีสอร์ทที่ตัดหญ้าอยู่ <laughs> อันนี้ โอ้โหเป็นไปเรื่อยเลยกู ที่พักเราเขาบอกว่าเป็นวิวมังกรแต่ไปวิวมังกรยังไงแต่ไปดู มามามาถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
โอ้โหแต่ละท่า
ตอบคำถามนี้ให้ได้ครับเราจะแจกทองน้ำหนักน้ำหนักสิบบาทนะเห็นแม่น้ำและภูเขาจุดเด่นชมวิวมังกรตรงนี้พักที่รักน้ำรีสอร์ทเท่านั้น สวัสดีกาญจนบุรี
พามาไหนเนี่ย
นี่มามาที่รักน้ำรีสอร์ทกาญจนบุรี และก่อนที่จะพาทุกคนไปเที่ยวกับรีสอร์ทที่น่าสนใจสุด exclusive เราจะพาทุกคนไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่จังหวัดกาญจนบุรี กาญจนบุรีตั้งอยู่ภาคตะวันตกของประเทศไทย สถานที่ท่องเที่ยวใหม่นั่นคือสกายวอล์กเป็นสกายวอล์กที่สูง สิบสอง เมตรเหนือแม่น้ำจุดที่น่าสนใจของมันก็คือเราสามารถมองเห็นแม่น้ำได้ทั้งสามสายไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำแควน้อยแควใหญ่และแม่น้ำแม่กลองเพราะเป็นที่บรรจบกันระหว่างแม่น้ำแควน้อยแควใหญ่กลายมาเป็นแม่น้ำแม่กลองโอ้ยเหนื่อยและสำหรับใครที่ชอบการถ่ายรูปสุดอาจารย์เฮ้ยสุดคูลยังมีสถานที่ที่น่าสนใจอีกหนึ่งที่ใกล้ๆบริเวณนั้นก็คือโรงงานกระดาษเก่าซึ่งสามารถเปิดให้ทุกคนเข้าไปถ่ายภาพกันได้นะฮึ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  ก่อนที่จะเข้าไปในตัวรีสอร์ทจะพาไปดูบรรยากาศรอบนอกก่อน ไม้เซลฟี่เนี่ยก็ใช้แบบที่มันแบบยาวกว่านี้นะทีหลังนะ ให้มันแบบจับได้ สบายๆไม่ต้องยืนยืดแขนไปมากที่พามาที่รักน้ำเนี่ยเพราะว่าที่นี่มันเป็นรีสอร์ทที่วิวดีที่สุดในบรรดาแพมาลดีฟเนี่ยของเมืองกาญเลยแล้วก็เป็นรีสอร์ทที่ตัดหญ้าอยู่ อันนี้ โอ้โหเป็นไปเรื่อยเลยกู อ่ะพื้นที่ตรงนี้เป็นใช่หมดเลยเนี่ย พื้นที่เขาหมดเลย แล้วทุกคนนี้ใครที่คิดว่าพื้นที่มันกว้างใช่ป่ะเดินเหนื่อยนี่มีพี่คอยบริการอยู่นะครับพี่ชื่ออะไรครับ พี่สันตินะครับจะคอยดูแลทุกคนเองเวลามาถึงที่รีสอร์ทตรงนี้นะครับ หอคอยรักว่า อ้าว
เก็บฟุตไง
เราไม่ขึ้นมาล่ะ
มาเก็บฟุตอ่ะ
อ๋อต้องเก็บฟุตข้างล่าง อันนี้คือหอคอยหอคอยรักกดขึ้นมาชิวๆนี้ได้ ถ่ายรูปวิวนี้ได้ สะพานนี้เห็นไหม
เออเห็นแล้วใช่ไหม <laughs> เห็นแล้วนะ
เห็นแล้วนะ
เออ
ช่วงนี้เขามีร้านกาแฟ ที่ เพิ่งจะเปิดบริการเลยเขานำเสนอเลยชื่อรักน้ำคาเฟ่ เราจะไป กินกาแฟเดี๋ยวอ้ำ ไปดูว่าเมนูเขาเป็นไง อ้าว มาด้วยเหรอครับเนี่ย
เป็นพนักงานต้อนรับที่นี่
อ๋อพนักงานต้อนรับ
ครับผม
อ๋อเราไม่ไม่สวัสดีแขกผู้
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่ไหม เออสวัสดีต้องสวัสดีแขกที่มาพักนะครับ นี่คือไม่รู้จะแนะนำว่าคุณอาหรือว่าน็อตวะ
อ่าแต่ก่อนนี่คนเรียกน็อตฮะเดี๋ยวนี้ไปเพี้ยนเป็นคุณอาได้ไงก็ไม่รู้ แต่เรียกคุณอาก็ได้ครับคุณคุณอาเป็นชื่อที่ชื่อในวงการนะ
น็อต คนรู้จัก อ่าครับ
ไม่ตาดูย้อยเลยนะ
ใช่ย้วย ผมก็เลยอยาก
ร้องไห้มาเหรอตาบวมจ้ะ เออ
นอนน้อย
ร้านกาแฟกันไป เฮ้ยลืมบอกคนที่ไม่ได้เข้าพักแค่
ก็มากินกาแฟได้เหรอ
ใช่ใช่แค่อยากจะมาถ่ายรูปอ่ะอ่ะดูมุมถ่ายรูปนี่ แฟบนี่เห็นไหมมุมถ่ายรูปแบบนี้ หรือไม่จะเป็น
นี่เล่น เอ็ม วี ตรงนี้ได้
อ่านั่นน่ะเห็นไหม
ดอกหญ้า
ดอกหญ้าในป่าปูน สำหรับใครที่อยากจะมาถ่ายรูปแบบนี้ก็ แค่เข้ามาใช้บริการคาเฟ่ของที่นี่ก็สามารถถ่ายรูป สวยๆเก็บไปได้นะครับ ก็เดี๋ยวกินกาแฟก่อนแล้วก็พาไปดูบรรยากาศใน รีสอร์ทแล้วที่พักที่เราได้นอนวันนี้เว้ยเป็นที่พักที่วิวดีที่สุดของรักน้ำ
เป็นไง ว้าว
ไม่เห็นหน้ายิ้มทำไม
เอาเหรออันนี้ดี
กล้องนี้เห็นหน้ากล้องนี้เห็นหน้าไงเราต้องยิ้มรับอยู่แล้วเอามืออาชีพนะคุณไปหมิ่นเขานะ
อ๋อ เออคุณนี่ร้ายกาจนักนะ ที่ตาผมเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าคุณเลยคุณไม่ยอมให้ผมนอน
แล้วเดี๋ยวไปดู
ไปดูอะไรฮะ
ไปดูบรรยากาศ
ค้างนานเชียว
ไปดูบรรยากาศในในรีสอร์ทแล้วก็ไปดูว่าที่พักเรานี่เขาบอกว่าเป็นวิวมังกรแต่ไปวิวมังกรยังไงแต่ไปดูเมื่อกี้เห็นไอ้นี่นะปลาชะโดนะไหม
อ่าเป็นไง อยู่ไหนฮะ
อยู่ข้างๆแล้วให้ผมเล่นอยู่ในเป้าเหรอไม่เอา คุณนี่นะคุณนี่อะไรนี่
มาเวน
คุณนี่ถามแบบสื่อไปแล้ว
โอ้ โอ้ยแต่ผมเห็นปลาคาร์ฟเพียบเลยนะ
อ๋ออยู่ในนี้
อยู่ข้างนอก <laughs> อะไรแล้วเนี่ยพรุ่งนี้สิ
สตรอเบอรี่ milk มัทฉะเอ้ยอันนี้สวยที่มันไม่ใช่กาแฟก็จะมีพวกมาการอง mixed berry Nutella คุกกี้ creamy คาราเมล creamy mixed berry อะไรพวกนี้นะเป็นเค้กต่างๆแล้วก็มีเค้กพวกนี้ red velvet premium chocolate อ่ะทุกคนครับเราจะมีรางวัลมาแจกครับเพียงแค่ว่าทุกคนตอบคำถามนี้ให้ได้ครับเราจะแจกทองมูลค่าห้าบาท ให้กับทุกคนน้ำหนักน้ำหนักสิบบาทนะ
สิบบาทเลย
เราจะเอาเงินที่เราสะสมมาของช่องเรานะครับให้ทุกคนนะครับทุกคนตอบมาครับว่าปลาในบ่อนี้ครับสีเหลืองมีกี่ตัวครับ ครับดูครับ สีเหลืองนะครับว่ามีกี่ตัวครับ ตอบมาใต้คอมเมนต์นะครับทองมูลค่าสิบบาทเป็นของท่านนะครับ
มีเฉลยไหม
ไม่มี ไม่เลย อันนี้คือสวนน้ำที่เปิดน้ำให้แล้วนะ เดี๋ยวสักพักน้ำก็จะขึ้นมาสูงกว่านี้ละ แล้วก็มี surfboard นี่ surfboard ที่เราไป
ซับบอร์ดเปล่า
เออ surfboard มันอย่างนี้นี่หว่า เมื่อกี้ไม่เอานะไม่เอานะตัดทิ้งนะดูแบบโง่ อุ้ยแผ่นดูดีมากเลยอะ โรงเรือนเก็บเรือนี่ก็แบบเท่นะจริงๆถ่ายรูปตรงนี้ได้เนี่ยสวยเนี่ยนั่งให้มันดูแบบโมเดลโมเดลอะ เห็นไหมทุกคนก็ได้ภาพที่สวยงามดูครับคุณจะนั่งแบบนายแบบ คุณไม่ว่าจะอิริยาบถไหนคุณก็จะเป็นนายแบบได้ ดูครับ นี่ เห็นไหม ผมแค่ไม่มีเวลาไปถ่ายแบบแค่นั้นเอง ไปเถอะ อายเขา ลองไหมล่ะ ไม่แต่เขาคำนวณไว้แล้ว ว่าถ้าโดดด้วยความสูงเท่านี้ มันก็จะลอยมาแค่นี้ฟึบลงนี่ แล้วคุณก็จะ มาเกาะขอบนี้ขึ้น
อ๋อ คือเขาคิดไปแล้ว
ใช่แต่ว่าพอเป็นน็อตปุ๊บข้ามไปฝั่งนู้น เอามาถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน อันนี้จุดหนึ่งเป็นการทำงานช่วงเช้า
ยังไงนะ
กะเช้า
อ๋อ อันนั้นกระเช้าครับผม
อ่ะเถอะ ยืนแบบเท่ๆ
อันอันนี้คือเท่แล้วครับ โอ้โหแต่ละท่า
เดินไปก่อนเดินคุณเดินไปแบบ เท่ๆเลยเยโต้เยโต้เยเต้ เยเค ไปแล้ว เฮ้ยโอ้โหมาดูดูห้องแรกครับ ห้องแรกเป็นโซน water park water แปลว่า
น้ำ
park แปลว่า
ลานจอดรถ
กำลังเลยกำลังคิดอยู่เอ๊ะไปเวไหนมันจะหาวะ
ลานจอดรถ park ซะแล้ว มาทุกคน อ๋ออันนี้ก็เป็นแบบ feel คู่รักกันนะ มาสองคนแบบ ห้องน้ำแยกจากตัวห้อง ขออนุญาตครับ ห้องนี้เป็น Water Park Twin ข้อแตกต่างระหว่างห้อง Water Park กับ Water Park Twin ก็คือห้องนี้เป็นรูปแบบ Family Room ก็อยู่ได้สี่คนสองห้องนอนแบ่งแยกกันชัดเจน อุ้ยโอ้โหลมดีจัดเลย โอ้โห นี่ อ้ำแล้วนี่ห้องมาลดีฟวิลล่าซีวิว มา มันจะเป็น รูปแบบหนึ่งห้องนอนใหญ่เลย แล้วก็จะมีห้องโถงรวมกันตรงนี้ตรงกลาง เป็นครอบครัวใหญ่ที่เข้ามาก็พักได้ห้าคนว่ามีสองห้องน้ำด้วยเหรอ แยกด้วยเหรอ ยอดเยี่ยม ไม่ต้องแย่งกันเข้าห้องน้ำ โอ้โหวิว ฮ่า ห้องสุดท้ายเป็นไงที่พามาดูและเราได้พักห้องนี้ด้วย Exclusive Sea View
อา
อ่าบอกว่าเป็นห้องที่ วิวดีที่สุด ของ
ของที่นี่เลย
ที่รักน้ำใช่เขาบอกว่าเป็นห้องที่วิวดีที่สุดของเขื่อนศรีนครินทร์ด้วย
ว้าว
เขาบอกว่าเป็นวิวมังกรเนี่ยช่องช่องแคบตรงเนี้ย ที่มองทะลุไปเนี่ยแล้วก็ใครที่มาที่นี่นะเว้ยถ้าอยากจะแบบ feel ล่องแพใช่ปะส่วนใหญ่ของที่อื่นก็จะเป็นล่องแพแบบเราก็นั่งไปกับแพ ทั่วไปใช่ไหมไปนั่งเล่นน้ำอะไรแต่ว่าที่นี่เป็นคือแบบเป็นแพที่เอาพาเราไปกินอาหารบนแพอาหารเย็น
อือฮึ โอ้
แพดินเนอร์ใช่เป็นแพดินเนอร์
ว้าว
ไอ้คุ้งน้ำที่มันเป็นสันเขาตรงเนี้ย
ครับ
มันเล่นเจ็ตสกีแล้วก็พายเรือออกไปได้นะเขามีเจ็ตสกีให้เช่ามีเรือให้พายก็ใครมีแรงพายก็พายไป
โอ้โฮ
เรือน่าจะไม่ถึง
<laughs> ไปได้นะแต่ขากลับนี่ไม่มั่นใจว่าจะกลับมาถึงหรือเปล่า
สวยจริงนะ
สวยมากพี่สวยแบบสวยเวอร์อะ
วิว
ผู้หญิงอะไร
ใครที่อยากเจอวิวมังกรหรือว่า วิวสวยๆแบบนี้นะครับก็ต้องรักน้ำรีสอร์ทเท่านั้นนะครับแล้วก็สามารถเข้าไปดูโปรโมชั่น ในช่วงนี้ของรีสอร์ทรักน้ำได้ในแฟนเพจของรักน้ำนะครับเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูตามช่องทางนี้ครับ
<laughs> อันนี้คือจริงทางการเลยฮะทางการ
เห็นแม่น้ำและภูเขามีช่องแคบจุดเด่นชมวิวมังกรตรงนี้พักที่รักน้ำรีสอร์ทเท่านั้น